คสวัสดีค่ะพี่น้องชาวไทย FC น่ารักของคุณแม่ทุกท่านค่ะค่ะวันนี้ตื่นมาฟ้าไม่ค่อยสว่างค่ะอึมครึมค่ะเหมือนฝนจะตกนะคะคุณแม่มีของสวยงามฝากทุกวันทุกเช้าค่ะเป็นสร้อยค่ะเป็นเป็นเครื่องประดับนะคะเครื่องประดับประเภททองเคค่ะค่ะนี่ค่ะสวยค่ะคุณแม่ออกไอไล่ไปหลายวันเลยนะคะ ค่ะนี่ค่ะเขาเรียกว่าลายเม็ดมะยมค่ะความยาวยี่สิบสี่นิ้วนะคะค่ะทองค่ะทองเคค่ะความยาวยี่สิบสี่นิ้วค่ะคุณแม่ขายเส้นละสี่ร้อยบาทนะคะขายเท่าราคาส่งนะคะค่ะมีของพวกนี้คุณแม่มีของพวกนี้ค่ะเป็นทองเคเนี่ยค่ะอยู่กับคุณแม่มานี่ค่ะนานถึงสิบห้าปีแล้วนะคะค่ะคุณแม่มีของนี่ค่ะนานถึงสิบห้าปีแล้วค่ะเขาเรียกว่าลายเม็ดมะยมค่ะลายนี้นะคะทองเคนะคะ ค่ะใส่ไม่ลอกไม่ดําค่ะไม่คันค่ะถ้าของไม่ดีคุณแม่จะไม่เอาเก็บไว้ได้นานถึงขนาดนี้นะคะค่ะของดีบอกต่อเนี่ยค่ะคุณแม่ใส่ไม่ใช่คุณแม่ใส่ทองแท้นะคะค่ะคุณแม่ใส่ทองเคค่ะค่ะไม่ดําค่ะไม่ดําไม่คันค่ะไม่คันรอบตามรอบพอนะคะของดีคุณแม่เอามาบอกต่อค่ะค่ะดีจริงค่ะดีมากค่ะค่ะของดีนะคะ อันนี้ค no ่ะลายเม็ดมะยมค่ะคุณแม่ใส่นี่ค่ะเป็นลายเม็ดแตงค่ะค่ะคุณแม่ใส่ลายนี้ค่ะค่ะมีของค่ะนี่ค่ะลายเม็ดแตงค่ะระยบระยบมากเลยค่ะนี่ค่ะเม็ดมะยมค่ะค่ะเม็ดมะยมเม็ดแตงความยาวอยู่ที่ยี่สิบสี่นิ้วค่ะสวมหัวได้ค่ะค่ะไม่มีปัญหาต่อสุขภาพไม่ลอกไม่ดำนะคะใส่แล้วไม่ลอกไม่ดำค่ะและก็ไม่มีปัญหาต่อสุขภาพเราห้อยคอแบบนี้ก็ไม่มีปัญหาเป็นขืนเป็นคันต่อ ต่อรอบคอนะคะค่ะของดีบอกต่อค่ะขาะลายมินมายมค่ะนิยมชมชอบค่ะคุณแม่ค้าทุกท่านจะเอาไปห้อยพ้าหรือจะเอาไปแขวนคอแบบคุณแม่เลยก็ได้ค่ะคุณแม่ไม่ไม่ชอบห้อยพ้าขาะห้อยหลวงปู่ค่ะค่ะคุณแม่ใส่แบบเพียวค่ะประดับแบบเพียวนะคะขาะราคาอยู่ที่เส้นละ400อบาทนะคะความยาวค่ะ เราเอาไปต่อทุนได้นะคะของพวกนี้ค่ะคุณมีคนมาขอบคุณแม่ไปขายนี่เยอะค่ะช่วงตั้งแต่ยังไม่โควิดคุณแม่ส่งแต่วิ่งส่งแต่สร้อยไอ้สร้อยทองเคพวกนี้ค่ะค่ะคุณแม่ส่งคุณแม่แจกเบอร์โทรไปทุกเจ้าเลยค่ะคนไหนซื้อคุณแม่ให้เบอร์โทรค่ะเพราะว่าของชิ้นนี้ค่ะเราเอาไปค่ะเราเอาไปทำรายได้ได้ค่ะค่ะคุณแม่ส่งเส้นละ400บาทแบบนี้ลูกค้าเข้าไปขายบางท่านเขาขายเส้นละพันค่ะ ค่ะมันไม่ลอกไม่ดำค่ะค่ะไม่ลอกไม่ดำนะคะไม่มีปัญหาต่อสุขภาพค่ะคุณแม่มีของพวกนี้ไว้นานแล้วค่ะสิบสีห้าปีแล้วค่ะค่ะคุณแม่เคยเอาขายอยู่ครั้งหนึ่งค่ะแต่แต่คุณแม่ไม่ไม่ได้ขายสร้อยค่ะคุณแม่เอาแต่ต่างหูและแหวนค่ะมันมีลูกค้าทักเข้ามาค่ะค่ะเป็นทองเคนะคะค่ะทองเคค่ะไม่ลอกไม่ดำนะคะค่ะสวยงามมากค่ะบางคนเขาเลียกทองฝรั่งค่ะ ค่ะบางคนเรียกทองฝรั่งนะคะมันมันเหมือนเนื้อเหมือนเนื้อเหมือนทองฝรั่งนะคะอันนี้ลายเม็ดแตงค่ะละยิบละยับยมากเลยค่ะลายเม็ดแตงที่ขึ้นเงามากเลยค่ะที่คุณแม่ใส่เนี่ยค่ะค่ะคุณแม่ใส่นะคะค่ะจะละยิบละยับค่ะค่ะค่ะเวลานี่จะท้อนแสงค่ะบันห้าวมันเหลื่อมค่ะค่ะราคาเส้นละ400บาทนะคะความยาว24นิ้วสวมหัวได้ค่ะค่ะไม่ต้องค่ะค่ะความยาว24นิ้วนะคะสวมหัวได้นะคะ ค่ะเป็นทองเคค่ะค่ะราคาอยู่ที่เส้นละสี0รบาทค่ะเราเอาไปต่อทุนได้ค่ะใส่ดีค่ะค่ะลองใส่ก่อนกับคุณแม่ลาก่อนนะคะค่ะใส่ดีดีกิงเหมือนคุณแม่พูดค่ะเราติดต่อมาหาคุณแม่ค่ะค่ะไปสร้างรายได้นะคะสร้างรายได้ค่ะค่ะลูกค้าไปขายได้วันละสองสาเส้นก็ได้ค่ากับข้าวนะคะค่ะ ค่ะใส่ดีเราก็บอกต่อเพื่อนค่ะแล้วก็มาเอากับแม่ลักไปขายนะคะขาดสร้างรายได้ค่ะสร้อยพวกนี้ค่ะเพราะว่าคุณแม่การันตีได้ค่ะมันไม่ลอกค่ะการเวลานี้ค่ะมันเรื่องของการใช้งานค่ะมันจะจตดจางเป็นปีค่ะปีสองปีนะคะค่ะปีสองปีจตดจางออกมาเป็นสีขาวค่ะมันจะเป็นสีขาวแบบแบบเงินค่ะแต่ว่านานค่ะนานแสนนานค่ะ ค่ะนานมากค่ะใส่เป็นปีค่ะไม่ไม่ไม่ลอกไม่ดำไม่คันไม่มีปัญหาต่อสุขภาพค่ะค่ะเ็าเรียกว่าทองเคค่ะอันนี้ลายเม็ดแตงนะคะจะยิบได้ยะมากเลยค่ะลายเม็ดแตงค่ะค่ะความยาวอยู่ที่24นิ้วค่ะอันนี้ค่ะมันจะมีอยู่หลายลายอยู่นะคะอันนี้เป็นลายเขาเรียกว่าลายดอกหมากค่ะค่ะลายดอกหมากลายดอกมะพร้าวค่ะ บางคนเขาก็เร pues nah ียกลายเปียค่ะขาดนี้ค่ะลายนี uh ้ค่ะม <rozp> ันจะไม่เป็นป well, ้องนะคะลายนี้จะตันนะคะค่ะเป็นลายดอกหมากค่ะลายนี้นะคะค่ะเป็นถ้าเป็นทองก็เป็นหนักบาทหนึ่งนะคะคุณแม่จะเรียกหนักบาทหนึ่งค่ะอันนี้ลายดอกหมากนะคะค่ะท่านมีพระท่านมีหลวงปู่ไว้ท้องคอกับไปแขวนก็ไปใส่ได้ค่ะค่ะใส่กับขาดห้อยพ้าห้อยหลวงปู่ไปค่ะ ห้อยที่เรานับถืออะไรค่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรานับถือนั่นแหละเอาห้อยคอแขวนคอค่ะค่ะแล้วก็ค่ะท่านอยากได้ลายไหนก็โทรทักโทรบอกโทรแจ้งมานะคะมีเม็ดมะยมแล้วก็มีเม็ดแตงค่ะแล้วก็สร้อยดอกหมกค่ะค่ะแล้วก็อันนี้หนักสองบาทนะคะค่ะนี้หนักสองบาทค่ะเป็นลายค่ะลายป้องค่ะป้องคันอ้อยค่ะป้องค่ะลายลายป้องอ้อยบ้านเรามีว่าว่าลายป้องอ้อยค่ะจะเป็น ค่ะเป็นโซ่ป้องอ้อยนะคะนี้หนักสองบาทนะคะตอนนี้เส้นละหกร้อยบาทค่ะค่ะคุณแม่ขายอยู่ที่หกร้อยบาทนะคะค่ะเป็นถ้าท่านมีค่ะจะใส่พระองค์ใหญ่ๆก็แนะนําพวกนี้ก็ได้ค่ะพวกเส้นใหญ่นะคะค่ะนี้ค่ะเส้นใหญ่ค่ะค่ะหนักสองบาทรุ่นนี้ค่ะเป็นเป็นเขาเรียกว่าป้องอ้อยค่ะโซ่ป้องอ้อยนะคะค่ะนี้หนักสองบาทค่ะโซ่ป้องอ้อยค่ะ ขารุ่นนี้ค่ะอยู่ที่600บาทนะคะค่ะคุณแม่เอามาหลายรุ่นอยู่ค่ะค่ะเพราะว่าลูกค้าเริ่มค่ะลูกค้าเริ่มรู้จักคุณแม่ในเรื่องทองเคแล้วค่ะค่ะนี่ค่ะมีทองชุบคุณแม่ก็มีนะคะคุณแม่มีทั้งทองชุบทองเคแต่คุณแม่จะไม่เอาทองชุบมารีวิวค่ะเพราะว่าคุณแม่เห็นอยู่ที่ทิกตอกหรืออะไรค่ะมีเยอะค่ะแล้วก็ทองชุบนี่ค่ะแต่ใส่แบบ เวลาออกงานค่ะก็เก็บไว้ได้นานเหมือนกันนะคะคุณแม่มีนะคะบางทีวันใดวันหนึ่งคุณแม่จะไล่ทองชุบด้วยค่ะแต่พวกนี้ที่คุณแม่แนะนําค่ะทองเคเนี่ยค่ะมันไม่ลอกไม่ดําค่ะมันใช้ได้นานแสนนานมากค่ะคุ้มค่าค่ะค่ะนี้ค่ะอยู่ที่ราคา600บาทนะคะค่ะเขาเรียกว่าโซป้องอ้อยค่ะค่ะรุ่นนี้หนักสองบาทนะคะราคา600บาทค่ะรุ่นนี้ค่ะอันนี้ก็ค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นลายผ่าวายนะคะค่ะลายผ่าวายเหลือเส้นเดียวค่ะคุณแม่สั่งเข้ามาลองดูอยู่หกเส้นนะคะค่ะลายผ่าวายค่ะตัวนี้อยู่ที่สามบาทค่ะค่ะคุณแม่ขายอยู่ที่หกร้อยห้าสิบาทค่ะรุ่นนี้นะคะค่ะท่านไหนอยากเอาไปห้อยพ้าแขวนผ้าค่ะเส้นใหญ่ๆค่ะค่ะมีค่ะมีรุ่นใหญ่นะคะค่ะลายนี้ค่ะเขาเรียกว่าลายผ่าวายนะคะราคาอยู่ที่หกร้อยห้าสิบบาทนะคะ ค่ะคุณแม่มีหลายรุ่นค่ะค่ะเดี๋ยวคุณแม่จะไลฟ์ไปเรื่อยๆค่ะมีกาไรมีต่างหูนะคะคุณแม่มีของนะคะมีกําไรมีต่างหูมีแหวนค่ะมีหลายอย่างค่ะแต่คุณแม่เอาแต่สร้อยก่อนค่ะเพราะว่าจัการันตีเรื่องสร้อยค่ะเพราะว่าต่างหูก็คุณแม่ใส่ไม่ได้ใส่ทองคํานะคะเป็นทองเคนี่แหละค่ะคุณแม่ใส่ค่ะคุณแม่ใส่แต่ทองเคทั้งนั้นเลยค่ะเพราะว่ามันมันการันตีได้ค่ะมันไม่ลอกไม่ดําเครื่องประดับค่ะ อันนี้อยู่ที่ราคาค่าสองร้อยบาทนะคะสิบแปดนิ้วนะคะค่ะตัวนี้เขาเรียกว่าไอลายคอตกิลดค่ะโซ่คอตกิลดขั้นตุ่มนะคะสิบแปดนิ้วค่ะค่ะท่านจะไปให้ลูกให้หลานใส่ก็เหมาะสมมากนะคะลูกหลานเรากําลังน่ารักน่าชมเนี่ยค่ะสิบหกสิบเจ็ดปีสิบสองสิบสามปีน่ารักมากค่ะค่ะมันมีรุ่นเด็กก็มีค่ะมีรุ่นเด็กนะคะมีหลายรุ่นค่ะ ค่ะมีรุ่นเด็กก็มีค่ะคุณแม่เคยเอามาขายพวกรุ่นเด็กนี่ค่ะเขาเจอคุณแม่ค่ะเขาบอกว่าหลานสาวเขาเริ่มเป็นสาวแล้วค่ะจางสร้อยยังไม่ออกเลยค่ะดีมากคุณยายเขาว่าอย่างนี้ค่ะอันนี้ค่ะเขาเรียกว่าโซ่คอตกรีดขั้นตุ่มนะคะค่ะโซ่คอตกรีดขั้นตุ่มค่ะอันนี้ค่ะเม็ดมะยมนะคะค่ะสิบแปดนิ้วค่ะพวกนี้ค่ะพวกนี้สิบแปดนิ้วค่ะไม่ชอบยาวคือสิบแปดนิ้วนะคะ ค่ะมี24นิ้วและ18นิ้วค่ะลายนี้ค่ะเม็ดมะยมค่ะลายนี้ค่ะโซ่ขั้นตุ่มคอดกริดนะคะโซ่คอดกริดขั้นตุ่มค่ะสวยค่ะเลิอดรูดูเด่นนะคะค่ะไม่แข็งไม่แข็งไม่กระด้างค่ะจะนิ่มเหมือนทองแท้เลยค่ะตะขอก็นิ่มค่ะท่านไหนที่ซื้อแบบไปค่ะคุณแม่ถากแถมตะขอไปทุกเช้านะคะค่ะคุณแม่แถมตะขอค่ะเพราะว่าค่ะบางท่านก็ ค่ะไปไปห้อยพระค่ะคุณแม่จะแถมตะขอให้ค่ะค่าราคาอยู่ที่เส้นละสองร้อยบาทนะคะค่ะมีลายเม็ดมะยมและลายโซ่คัดไอโซ่ขั้นตุ่มค่ะโซ่คัดกริดขั้นตุ่มนะคะนี่ค่ะค่าโซ่คัดกริดโซ่คัดกริดขั้นตุ่มค่ะเขาเรียกว่าโซ่คัดกริดนะคะค่ะมันเป็นเหมือนทองฝรั่งค่ะพวกนี้เขาเรียกว่าทองฝรั่งค่ะค่าราคาอยู่ที่สองร้อยบาทค่ะ ค่ะราคาสองร้อยบาทนะคะอ่ะนี่ค่ะคุณแม่ต้องแกะใส่ใหม่ค่ะค่ะใส่แป้นค่ะค่ะพวกนี้จะประทับตานะคะที่ขตะขอนี่ค่ะประทับตาเหมือนทองแท้นะคะค่ะไปหาเลยค่ะแถวอยู่ที่แถวประเทศลาวแถวฝั่งโค้งแถวมุกดาหารเที่ยวไข่สร้อยค่ะไปหาสร้อยพวกนี้เลยค่ะตามหาไม่เจอค่ะแม่บอลรักค่ะ ขายกันมาสิกว่าปีคือพ่อค้าอิตาลีค่ะเขาเรียกว่าทองอิตาลีก็เรียกนะคะค่ะพ่อค้าอิตาลีค่ะเขามาเปิดร้านขายค่ะอยู่ที่เมืองไทยค่ะแต่เขาเอาแต่เดี๋ยวนี้ท่านค่ะเขาจะพูดไทยเก่งมากค่ะค่ะพูดไทยเก่งมากค่ะคุณแม่เจอกันมา15ปีแล้วค่ะติดต่อกันมาตลอดนะคะ ค่ะไปหาเลยค่ะคุณแม่การันตีได้ค่ะไม่เจอค่ะทองพวกนี้ค่ะมีแล้วค่ะมีคนไปหาแล้วค่ะค่ะเอากับคุณแม่ประจําแล้วก็พักหนึ่งก็จางหายไปค่ะขาดจางหายไปไม่ค่ะไม่ไม่ค่ะไม่ไม่ติดต่อกับคุณแม่ค่ะพอไปหาสร้อยพวกนี้ไม่เจอมามาเผยความรับตัวเองค่ะแม่ผมหาไม่เจอเลยค่ะผมหาตรงไหนก็หาไม่เจอ ผมก็จะได้หวนมาหาคุณแม่เหมือนเดิมค่ะค่ะพวกนี้ค่ะมีมีกําไรวันหลังก่อนค่ะวันหน้าต่อไปคุณแม่จะไล่กาไรเหมือนกันค่ะมีกําไรค่ะมีสร้อยข้อมือพวกนี้ค่ะคุณแม่ขยับไปทีลนิดนะคะค่ะคุณแม่ขยับไปเทีลนิดให้ลูกค้าใช้ไปค่ะใช้ไปก่อนค่ะใช้สร้อยคอไปก่อนค่ะสร้อยคอนี้ค่ะเงือของเราค่ะมันจะซึมมาตามรอบคอมากที่สุดค่ะถ้าคนไหนใส่คานแสเรค่ะ มันจะมันจะออกล้อาการอยู่ที่รอบคอค่ะตัวนี้ค่ะคุณแม่การันตีที่สร้อยคอก่อนนะคะค่ะค่ะไม่มีปัญหาต่อสุขภาพนะคะค่ะราคาอยู่ที่เส้นละ200บาทค่ะเป็นทองเคนะคะค่ะสร้างรายได้นะคะเอาไปสร้างรายได้ต่อได้ค่ะค่ะมีน้องคนหนึ่งมาเห็นคุณแม่ขายค่ะเขาบอกว่าเขาซื้อมาจากอันนี้ค่ะราคาเส้นละหกพันค่ะ เหมือนกันเลยค่ะไม่มีผิดเขาเห็นไหมเขาสตาร์ทเส้นเดียวเขาก็อยู่ได้ค่ะค่ะเอาไปสร้างรายได้ค่ะพวกนี้ค่ะเขาซื้อมาเส้นล่อหกพันคุณยายหนูเสียใจมากบอกว่าอย่างนี้ค่ะหนูซื้อเส้นล่องหกพันค่ะคุณแม่แม่รักนี่ค่ะขายของแบบขายของราคาย่อมเยาวค่ะของดีขนาดไหนคุณแม่ก็ไม่ช้าค่ะช้าจมากค่ะเพราะว่าคุณแม่อยากให้ลูกค้าไปต่อรายได้ค่ะค่ะไปต่อรายได้นะคะ ค่ะอันเด็กนักเรียนค่ะพวกสาวสาวนักเรียนก็ไปต่อรายได้ได้นะคะลูกค่ะค่ะรับจาบคุณแม่ค่ะเอาไปขายกับเพื่อนเพื่อนนักเรียนได้ค่ะค่ะสร้างรายได้นะคะสร้อยพวกนี้ค่ะมันไม่ดำมันไม่คันค่ะไม่ลอกไม่ดำค่ะค่าผ่าสนใจติดต่อมากับแม่ลักได้นะคะเขาเรียกว่าทองเคค่ะท้ายนี้ค่ะคุณแม่ขอขอบคุณพี่น้องชาวไทยที่ติดตามนะให้กําลังใจคุณแม่มาตลอดนะคะ บุญรักษาพระคุ้งครองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องทุกท่านค่ะ